สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ เอฟ เอ็ม เก้าสิบสองจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ และ เอ เอ็ม แปดร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโลเฮิรตซ์ เสนอรายการ ธรรมะรับอรุณ
อรุณสวัสดิ์ค่ะท่านผู้ฟังคะก็กลับมาพบกันในรายการธรรมรับอรุณทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกันเหมือนเคยนะคะวันนี้เป็นวันอาทิตย์วันสุดท้ายของเดือนมิถุนายนแล้วล่ะค่ะอาทิตย์ที่สามสิบมิถุนายนนะคะวันนี้เป็นวันแรมเจ็ดค่ำเดือนเจ็ดปีมะเสงค่ะก็พบกันในเช้าวันอาทิตย์นี้ก็จะขอนำท่านผู้ฟังมากราบนมัสการ ท่านพระอาจารย์ของเรานะคะก็คือพระอาจารย์ไพบูลย์อภิปุโนค่ะซึ่งท่านก็เป็นพระอาจารย์ผู้อำนวยการหลักสูตรปฏิบัติธรรมปลีกเล้นตามพุทธโอษฐ์แบบปิดวาจาของวัดป่าดอนไหโศกตำบลดอนไหโศกอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีนะคะโดยมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อดรสะอาดทิโตภาโส ท่านเป็นเจ้าอาวาสแล้วก็เป็นที่ปรึกษาของโครงการด้วยนะคะขอนำท่านผู้ฟังมากราบนมัสการพระอาจารย์ไพบูลย์อภิปุโนพระอาจารย์ของเรากันดีกว่าค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะพระอาจารย์เจ้าค่ะ
เจริญพร
เจ้าค่ะพบกันในเช้าวันอาทิตย์สุดท้ายของเดือนมิถุนายนนะเจ้าค่ะโยมขออนุญาตนำคำถามของลูกศิษย์ของพระอาจารย์ ท่านหนึ่งซึ่งไปปฏิบัติธรรมที่วัดป่าดอนหายโศกมาถึง สามสี่ ครั้งแล้วเจ้าค่ะ
เจริญพร
ตอนนี้ก็ก็แบบว่าจะมุ่งอย่างมากเลยที่จะปฏิบัติธรรมนะเจ้าค่ะพอกลับมาแล้วเจ้าค่ะก็คือไปหลายครั้งละประมาณ สามสี่ ครั้งดังนั้นปัจจุบันนี้ก็คือตั้งใจว่าอยากจะให้ถึงนิพพานเลยเจ้าค่ะเป็นพระพระอริยสงฆ์นี่แหละคือแบบเป็นบรรลุอะเจ้าค่ะในชาตินี้เพราะว่ารู้สึกว่าชีวิตเนี่ยมันทุกข์ทรมานเหลือเกินไม่อยากจะจะเกิดอีกแล้วอะเจ้าค่ะว่าอย่างนั้นเถอะ
อืม อืม อืมอืมเป็นความคิดที่ดีนะ
ดังนั้นก็ตั้งใจเจ้าค่ะตั้งใจอย่างมากที่จะให้แบบว่าอ่าบรรลุกันแหละถึงในชาตินี้เลยก็มันเพียรเต็มที่กลับมาจากวัดที่วัดป่านะเจ้าค่ะอ่าตอนนี้ก็แทบจะทุกวันหรือทุกทุกวันหยุดหรือมีช่วงเวลาเนี่ยก็จะปฏิบัติที่บ้านตัวเองแล้วก็ไปที่สถานปฏิบัติธรรมที่ในกรุงเทพมหานครด้วยนะเจ้าค่ะเขาจะมีเรียกว่าสวนโมกน้องคนนี้ก็จะไปปฏิบัติเป็นประจำเลยไปนั่งสมาธิไปฟังธรรมอย่างเงี้ยเจ้าค่ะแต่ตอนนี้เนี่ยน้องก็มีคำถามที่ให้โยมกราบ
อืม
เรียนถามพระอาจารย์ไพบูลย์อภิปุโนนะเจ้าค่ะว่าขณะนี้เนี่ยจิตใจของน้องคนนี้ก็คือมุ่งไปในทางที่ว่าอยากจะให้บรรลุในชาตินี้เลยไม่อยากจะเกิดอีกแล้วเจ้าค่ะ
เจริญพร
เจ้าค่ะแต่ตอนนี้เนี่ยเกิดสงสัยอยู่อย่างหนึ่งว่าตอนนี้ก็คือ รู้สึกว่าตัวเองกลายเป็นเหมือนคนขี้เกียจไปอะเจ้าค่ะคืออยากจะนั่งสมาธิอย่างเดียวเลยนะเจ้าค่ะแล้วก็บางทีพอนั่งสมาธิแล้วเนี่ยมันก็จะต้องแบบเพราะว่าอยู่บ้านนี่ก็ต้องหาอะไรรับประทานตามแบบที่ที่เป็นฆราวาสนะเจ้าค่ะก็เกิดความเบื่อหน่ายว่าแหม
อ่า อ่า
ไม่อยากเลยอ่ะแบบเสียเวลาจริงๆเลยน่าจะไปอยู่วัดนะเจ้าค่ะจะได้ไม่ต้องมาห่วงกังวลเรื่องกินเรื่องอยู่อะไรอย่างเงี้ยเจ้าค่ะก็เลยฝาก
อ๋อ
<laughs> โยมมากราบนมัสการเรียนถามพระอาจารย์ไพบูลย์เจ้าค่ะว่ากรณีอย่างนี้เนี่ยมันมันมันเกิดขึ้นกับคนอื่นไหมแล้วก็มันผิดบาปไหมเจ้าค่ะที่ว่าเกิดอย่างนี้ขึ้นมาอย่างเงี้ยเจ้าค่ะแล้วก็ควร
อืม
ปรุงตัวยังไงเพื่อให้ว่าตัวเองอ่ะเดินทางไปในทางที่ถูกที่ควรเจ้าค่ะนมัสการ
ใช่ป่ะ
นิมนต์เจ้าค่ะ
เอ่อถ้าใครสักคนใดคนหนึ่งในมีความคิดว่าในชาตินี้เนี่ย ฉันต้องการที่จะปฏิบัติเพื่อที่อย่างน้อยเป็นโสดาบัน นะอย่างมากก็ให้เป็นพระอรหันต์ไปเลยในชาตินี้ไปเลย
เจ้าค่ะ
นะให้อยู่จบพรหมจรรย์ไปเลยท่านต้องการหลุดพ้นละ
เจ้าค่ะ
มรรคผลนิพพานยังมีจริงยังมีความเชื่อมีจิตน้อมไปอย่างนี้อยู่เนี่ย อันนี้ดีมากอย่างน้อยคุณอยู่ในทางเรียกว่าโสดาปัตติมรรคละ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
โสดาปัตติมรรคแล้วนะ คืออยู่ในเส้นทางของความที่จะเป็นสู่โสดาปัตติผล
เจ้าค่ะ
นะเส้นทางตรงนี้ก็คือคุณเป็นอริยบุคคลละขั้นหนึ่งละ นะขั้นแรกละคือเดินไปตามทางอยู่
เจ้าค่ะ
นะมีความเชื่อมีจิตน้อมไปในลักษณะที่ว่า สิ่งทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยง นะสิ่งทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยงเราก็จึงเลยรู้สึกเบื่อหน่ายและไม่เอาละไม่อยากได้อะไร นะก็อยากปฏิบัติเพื่อความที่จะหลุดพ้น นะมีความเชื่อมีจิตน้อมไปในแนวทางนี้นะโดยความเป็นของไม่เที่ยงเนี่ย
เจ้าค่ะ
ก็ชื่อว่าอดีละ ทีนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปก็คือว่าเราก็ต้องปฏิบัติไปตามมรรคแปดปฏิบัติไปตามศีลสมาธิปัญญาใช่ไหม
เจ้าค่ะ
ในระหว่างที่การปฏิบัติไปเนี่ย เราจะบรรลุได้เร็วหรือบรรลุได้ช้าเนี่ยคุณเตือนใจมันอยู่ที่องค์ประกอบทั้งหมดห้าอย่าง นะใคร
มีอะไรบ้างเจ้าคะ
ใครสักคนใดคนหนึ่งนะจะมาตรัสรู้เร็วหรือตรัสรู้ช้านะอยู่ที่อินทรีย์ทั้งห้า
เจ้าค่ะ
นะมีห้าอย่างคือศรัทธานะสองคือวิริยะ สามคือสติ นะสี่คือสมาธิห้าคือปัญญาห้าอย่างนี้ นะจะเป็นตัวแปรที่จะบอกว่าเราจะบรรลุเนี่ยเราเราเริ่มอยู่ในทางนะขั้นแรกเลยจากแปดขั้นคุณอยู่ขั้นแรกนะโสดาปัตติมรรคละสมมตินะสมมติ
เจ้าค่ะ
คุณอยู่ขั้นแรกเนี่ยคุณจะไปถึงขั้นที่แปดตรงโน้นเนี่ยความเป็นอรหัตผลเนี่ย มันมันใช้เวลา นานไหม นะสั้นหรือยาวหรือเร็วยังไง
เจ้าค่ะ
นะมันก็อยู่ที่ปัจจัยห้าอย่างนี้นะศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญานะคนที่ฟังธรรมนะมันจะสิ่งที่จะเกิดก็คือความมีศรัทธาใช่ไหม
เจ้าค่ะ
มีศรัทธาแล้วเราจะมีความพอใจมีความเพียรในการทำนะ อันนี้ก็ธรรมดาทีนี้ศรัทธาตรงนี้คุณมากหรือน้อยล่ะ นะศรัทธาในที่นี้ก็คือหมายถึงศรัทธาที่ยังลงมั่นไม่หวั่นไหวในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เท่านั้น นะเอ่อคือบางทีเรายกตัวอย่างสมมติผู้ชายรักผู้หญิงคนหนึ่งหรือผู้หญิงรักผู้ชายคนหนึ่งอย่างเงี้ย ถ้าเราคิดว่าเอ้ยเขารักเราเต็มที่ไหม
เจ้าค่ะ
เราก็ดูที่ว่าเขาปันใจหรือเปล่า นะเขามีไปชอบคนอื่นด้วยไหมเขาบอกเขารักเราเขาชอบคนอื่นด้วยหรือเปล่าอย่างเงี้ย
เจ้าค่ะ
เขาบอกรักเราสุดหัวใจเลยแล้วเขาแบ่งใจไปรักคนอื่นด้วยไหมแต่ถ้าเราบอกว่าคุณมีศรัทธาในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุณปันใจไปในเรื่องอื่นหรือเปล่า นะเพราะฉะนั้นคือไอ้เรื่องไสยศาสตร์เรื่องพูดผีเรื่องสิ่งที่ไม่ใช่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุณก็
เจ้าค่ะ
ก็ต้องตรงนี้เป็นเครื่องวัดศรัทธาได้เหมือนกัน นะว่าคุณมีการปันใจไหม
เจ้าค่ะ
นะก็คือไปเชื่อพิธีกรรมอะไรต่างๆที่ไม่ได้เป็นในแนวทางที่พระเจ้าสอนไว้หรือเปล่านะ
เจ้าค่ะ
อันนี้ตัวบอกบอกได้ระดับหนึ่ง อ่าแล้วก็บางคนก็ศรัทธาหัวเต่ามีอยู่ นะเป็นลักษณะที่ว่าตอนนี้ศรัทธามากเลยหัวโผล่ปุ๊บปุ๊บนะพออีกสักพักหนึ่งหัวหายไปอ้าวเป็นเต่าอย่างเงี้ยหัวผุบไป
เจ้าค่ะ
นะพอมีเรื่องอะไรที่มันจะมาทดสอบความศรัทธาของเราอย่างสถานการณ์ปัจจุบันอย่างเงี้ยข่าวคราวอะไรออกมาต่างๆเยอะแยะคนนั้นเป็นอย่างนี้คนนั้นเป็นอย่างนั้นโอ้ยเราเสื่อมศรัทธาเปล่า
อืมเจ้าค่ะ
อันนี้เป็นตัวทดสอบศรัทธาคุณนะว่าศรัทธาของเราเนี่ยเป็นศรัทธาหัวเต่าไหม นะเรายังมีความมั่นใจในคำสอนไหมก็อย่างที่อาตมาพูดในรายการนะนะคุณเตือนใจว่า
เจ้าค่ะ
จริงๆแล้วพุทธธรรมสงฆ์เนี่ยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์รัตนะทั้งสามเนี่ยอยู่ในใจของเรา นะข้อมูลที่เรารับฟังมานะอย่างสมมติธรรมะหมวดใดหมวดหนึ่งนี่คือพระธรรมแต่คุณมีความมั่นใจตรงนี้ไหมว่าไอ้ข้อมูลตรงเนี้ยมันถูกต้องจริงๆคุณสามารถใช้งานได้
เจ้าค่ะ
นะคุณบางคนไม่เชื่อด้วยซ้ำว่า ถ้าทำตามศีลแล้วจะได้เกิดความไม่ร้อนใจ
อืมเจ้าค่ะ
ก็ยังไม่ได้แคร์ก็คือว่าฉันกินเหล้าเนี่ยมันยังมีความสุขอยู่ ทำไมบอกว่าไม่ให้กินเหล้าแล้วจะมีความไม่ร้อนใจจะมีความสบายใจมันไม่จริงกินมันถึงจะสบายใจเอาไว้อย่างนั้นเป็นอย่างนั้นไปก็มี
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ทีนี้ถ้าเรามีความเชื่อมีจิตน้อมไปว่าอ่ะศีลดี นะศีลดีแล้วคุณทำอันนี้คือแสดงว่า ศีลดีนะคุณมีความเชื่อมั่นในธรรมะละ นะเขาจะพูดอะไรยังไงฉันไม่สนฉันฉันเชื่อมั่นอย่างนี้ นะหรือว่าเชื่อมั่นอันที่สองคือในการปฏิบัตินะว่าถ้าเราเอามาทำเราเอามาทำของเรานั่นคือพระสงฆ์ในใจของเราใช่ไหมพระสงฆ์ในใจของเรา
เจ้าค่ะ
เสร็จแล้วเรามาทำแล้วเราเกิดความรู้นั้นขึ้นมาโอ้จริงฮะมันได้ผลจริงฮะหรือว่ามีความเรานั่งสมาธิมีความสว่างความสบายใจเกิดขึ้นมาวาบหนึ่งตรงนั้นน่ะนั่นก็คือพุทธะในใจของเราละ นั่นก็คือมีธรรมะสังฆะแล้วก็พุทธะอยู่ในใจของเราทันที
เจ้าค่ะ
นั่นคือความมั่นใจตรงเนี้ย นั่นคือศรัทธาตรงนี้เป็นตัววัดได้อันหนึ่งนั่นนี่คือข้อที่หนึ่ง
เจ้าค่ะ
ข้อที่สองก็คือความเพียรวิริยะ ในวิริยะความเพียรเนี่ยไม่ใช่แค่หมายว่าเราต้องเร่งความเพียรเข้าไปนะแต่หมายถึงความกล้าความกำลังใจของเราคุณมีกำลังใจในการปฏิบัติไหม นะคุณมีกำลังใจในการที่จะทำจิตของคุณตามที่บอกไหม
เจ้าค่ะ
นะคุณมีความกล้าหาญในการที่จะละไอ้สิ่งไม่ดีไหม นะตรงนี้เป็นความวิริยะอย่างที่ว่า
เจ้าค่ะ
ต่อไปคือสติสตินี่ต้องมีแน่นอนนะถ้าไม่มีสตินี่ไม่ได้เลย นะต้องมีสติคือเครื่องระลึก
เจ้าค่ะ
นะระลึกแทนที่ว่าจะให้เราไปไหลไปตามทางต่ำไหลไปในความคิดที่ไม่ดีอย่างน้อยคุณยังมีที่ตั้งที่ระลึกถึง นะเอาอะไรเป็นที่ตั้งที่ระลึกถึง เอาก็เอา ลมหายใจของเราก็ได้เอากายก็ได้เอาเวทนาก็ได้ได้หลายอย่างเนาะ
เจ้าค่ะ
ส่วนอีกอันหนึ่งคือสมาธิสมาธินี่ก็ต้องมีนะสมาธิคือความที่จิตเป็นหนึ่ง นะจิตเป็นหนึ่งนี่สำคัญถ้าใครบอกว่าจิตไม่ต้องเป็นหนึ่งก็ได้ไม่ต้องเข้าสมาธิก็บรรลุมรรคผลนิพพานได้ อันนั้นไม่ใช่ที่พระเจ้าบอก
เจ้าค่ะ
นะแต่คุณจิตคุณต้องมีความเป็นหนึ่งในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง บางคนพิจารณาอสุภะแล้วจิตเป็นหนึ่งได้ก็ก็ก็ได้บางคนพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงจิตเป็นหนึ่งได้ก็ได้เหมือนกัน
เจ้าค่ะ
นะบางคนจะจิตเป็นหนึ่งจากการที่สังเกตลมหายใจอ้าวคุณทำอย่างนั้นได้ก็ได้เหมือนกัน
เจ้าค่ะ
อย่างเงี้ย
เจ้าค่ะ
ทีนี้สุดท้ายคือปัญญานี้แน่นอนศาสนานี้เป็นคำสอนแห่งปัญญา สิ่งที่ต้องบอกก็คือว่าถ้าเรามีสมาธิมากเกินไป นะถ้าเรามีสมาธิมากเกินไปนะจิตมันจะเกียจคร้าน จิตมันจะน้อมไปเพื่อความเกียจคร้าน
อืมเจ้าค่ะ
นะไม่ไม่ไม่น้อมไปในการทำความเพียรคือหมายความว่า มันจะแบบซื่อๆสังกตายไม่อยากทำอะไรอย่างเงี้ยนะเฉยๆดีกว่านี่คือแสดงว่าสมาธิมากเกินไปละสมาธิมากเกินไปเพราะเราต้องปรับให้สมดุลนะปรับอะไรให้สมดุลคือไม่ใช่ว่าลดสมาธิลงมาไม่ใช่อย่างนั้นแต่เราไปเพิ่มความเพียรเข้าไป
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
นะเพิ่มความเพียรเข้าไป นะเพิ่มความเพียรเข้าไปแต่นี้ถ้าเพียรมากเกินไปนะมันก็จะเป็นไปเพื่อความฟุ้งซ่านละ
อืมเจ้าค่ะ
ความเพียรนี้ถ้ามากเกินไปก็ฟุ้งซ่าน นะความเพียรนี้น้อยเกินไปสมาธิกลายเป็นมากเกินไปก็เป็นไปเพื่อความเกียจคร้านอย่างนี้ เพราะฉะนั้นถ้าในกรณีว่าเรานั่งสมาธิไปเอ้ยจิตรู้สึกมันขี้เกียจไม่อยากทำอะไร อยู่เฉยๆดูลมหายใจไปก็สบายดีอย่างเงี้ยนะแล้วก็ไม่ทำอะไรบ้านก็รกอะไรต่างๆอ้าวแสดงว่า
เจ้าค่ะ
ไม่ถูกละ ไม่ถูกละแสดงว่าเป็นไปจิตน้อมไปเพื่อความเกียจคร้านคือไม่ใช่ว่าไม่ดีแต่ว่ายังไม่สมดุล
เจ้าค่ะ
สมาธินั้นดีแน่นะแต่ว่ามันยังไม่สมดุลกับสิ่งอื่นๆเพราะฉะนั้นเราจะปรับได้ไงแสดงว่าตอนนี้สิ่งที่ดีที่เกิดขึ้นคืออย่างน้อยเรายังมีสติรู้ตัว นะรู้ว่าเอ้ยฉันมีความเกียจคร้านเกิดขึ้นแน่ในใจของฉัน
อืมเจ้าค่ะ
อ่าอันนี้ดีแล้ว
อันนี้ยังยังพอมีทางแก้ใช่ไหมเจ้าค่ะ
ใช่ถ้าเรารู้ปัญหาเนี่ยเราแก้ได้แน่นอน
เจ้าค่ะ
นะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของจิตคือปรับตัวแปรในใจของเราให้มันถูกต้องกันนั่นเอง นะถ้าสมมุติว่าเรา มีความจิตมันตั้งมั่นเป็นหนึ่งมากเอาลองลองมาพิจารณา เห็นความไม่เที่ยง เห็นอสุภะ พิจารณาเห็นกายนะว่ามันเน่าเปื่อยยังไงโดยความเป็น ของน่าเกลียดอย่างนี้ก็ได้ นะผมขนเล็บฟันหนังเราพิจารณาอย่างเงี้ย
ค่ะ
ปุ๊บนะมันก็เป็นลักษณะของการที่กล้าในการที่จะทำความเพียรละ นะจิตมันก็จะปรับสมดุลของเขา นะจิตมันก็จะกลางๆละไม่หดหู่นะหดหู่เกียจคร้านอันนี้ข้างหนึ่ง นะแล้วก็ฟุ้งซ่าน บ้าบอก็อีกข้างหนึ่ง
เจ้าค่ะ
หดหู่เกียจคร้านนะเป็นลักษณะของจิตที่มีสมาธิมากเกินไปเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำก็คือว่าพระพุทธเจ้านะให้ให้เปรียบเทียบเหมือนกับ
ค่ะ
ไฟกองน้อยๆเนี่ยไฟกองน้อยๆ
เจ้าค่ะ
นะไฟกองน้อยๆถ้าคุณเอาขี้เถ้าโรยใส่นะเอา ฟืนที่มันเปียกไม้เปียกเนี่ยใส่เข้าไปนะมันยิ่งจะมีแต่จะมอดลงมอดลง นะไอ้ขี้เถ้าฟืนเปียกเนี่ย นะก็เปรียบเสมือนกับอุเบกขาเปรียบเสมือนกับสมาธิ นะเปรียบเสมือนกับความสงบระงับถ้ายิ่งเราทำเนี่ยมันก็ยิ่งจะขี้เกียจลงไปมากขึ้น นะแต่ทำไงต้องแก้ไงไฟกองน้อยๆจะทำไงให้มันลุกโผล่ขึ้นมานะก็จะต้องใส่ฟืนแห้งเข้าไป นะเอาลมเป่าเข้าไป นะแล้วก็ใส่ฟืนใส่ขี้วัวแห้งอะไรต่างๆที่เป็นฟืนเศษไม้อะไรเข้าไปเพื่อที่ให้มันลุกโพลงขึ้นมาใช่ไหม
เจ้าค่ะ
ไอ้ฟืนแห้งเศษไม้เอาปากเป่าเนี่ยเป็นอุปมาเปรียบเทียบกับธรรมวิจยสัมโพชฌงค์เป็นต้นนะการพิจารณาใคร่ครวญธรรม นะเปรียบเทียบกับ ปีติสัมโพชฌงค์เปรียบเทียบกับวิริยะสัมโพชฌงค์พวกนี้
เจ้าค่ะ
นะคือเราเร่งความเพียรเข้าไปนะโหมเฟืองใส่เข้าไปให้จิตเรามีไฟตั้งขึ้นมาได้ นะในทางตรงกันข้ามสมมติไฟมันบึ้มบึ้มบึ้มอยู่ขึ้นมาอย่างเงี้ยไฟร้อนเกินไปอย่างเงี้ยเฮ้ยถ้าเราเอาฟืนหญ้าใส่เข้าไป
เจ้าค่ะ
นะเอาขี้วัวแห้งใส่เข้าไปเอาปากเป่าเข้าไปมันยิ่งจะลุกฮือขึ้นมานะจิตยิ่งจะฟุ้งซ่านเข้าไปอีกไม่ได้ไม่ได้
เจ้าค่ะ
นะไอเอาไฟใส่เข้าไปเนี่ยก็เปรียบกับการที่เราจะไปพิจารณาเห็นธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์นะให้มีปีติเอ่อให้มีปีติให้มีเอ่อความเพียรอย่างเงี้ยมันยิ่งจะทำให้จิตใจเรายิ่งจะฟุ้งซ่านขึ้นไป เราต้องปรับแก้ด้วยการเอาขี้เถ้าใส่ลงไปนะถ้าไฟกองใหญ่ไปต้องเอาขี้เถ้าใส่ใช่ไหม
เจ้าค่ะ
แล้วก็ต้องเอา ฟืนแห้งใส่เข้าไปฟืนเปียกใส่เข้าไปมันจะได้ลดไฟลงใช่ไหม
อืมเจ้าค่ะ
เช่นเดียวกันไอ้ฟืนฟืนเปียกนะขี้เถ้าพวกนี้ก็เปรียบเหมือนกับ สมาธิสัมโพชฌงค์อุเบกขาสัมโพชฌงค์ปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ นะใส่เข้าไปปุ๊บมันก็จะปรับสมดุลตรงนี้
อืมเจ้าค่ะ
นะเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นไอ้ตัวอะไรล่ะที่จะทำให้เรา มีอุเบกขาคือฝั่งที่ทำให้ไฟมันยุบลงนั่นก็อุเบกขาสมาธิแล้วก็ปัสสัทธิใช่ไหมฝั่งที่ทำให้ไฟมันเพิ่มขึ้นนะก็มีปีติ
เจ้าค่ะ
วิริยะแล้วก็ธรรมวิจยะตรงนี้
เจ้าค่ะ
สามอย่างเนี้ยเป็นสองฝ่ายใช่ไหมสองฝ่ายที่จะทำให้จิตของเราเนี่ยไฟเหมือนกับไฟลุกโพลงหรือไฟมอดลง
เจ้าค่ะ
ทีนี้ตัวอะไรที่จะมาปรับตรงนี้ นะพระพุทธเจ้าก็ได้ตรัสถึงสติสัมโพชฌงค์ นะสติเนี่ยจะเป็นตัวที่คอยปรับนะหมายความว่าสติเนี่ยเป็นตัวดีในทุกที่เลยคุณจะมีอุเบกคุณจะจิตหดหู่คุณก็ต้องมีสติคุณจะจิตฟุ้งซ่านคุณก็ต้องมีสติ นะพอเรามีสติรู้ตัวแล้วเฮ้ยฉันจิตฟุ้งซ่านแล้วเว้ยทำไงวะเอา
เจ้าค่ะ
เอาไฟมาเอาเอาน้ำมาดับไฟคือหมายว่าเอาขี้เถ้ามาโรยใช่ไหมก็ต้องเจริญสมาธิบ้างอะไรบ้างเอาตอนนี้ฉันรู้ตัวแล้วว่าฉันจิตมัน จิตมันหดหู่มากจิตมันเศร้าหมองไม่มีกำลังใจเจอข่าวอะไรไม่รู้รู้สึกอ่อนแรง เรี่ยวแรงไปหมด เอาเราทำไงนะเราก็ต้องมีการวิจัยธรรมะ นะมีรู้สึกมีความเกียจคร้านเอาคุณก็ต้องวิจัยธรรมะมีการเห็นความไม่เที่ยงพิจารณาอสุภะอย่างนี้เป็นต้นนะให้มีปีติให้มีความเพียรอย่างนี้
เจ้าค่ะ
นะจิตมันก็จะไฟมันก็จะลุกโผล่ขึ้นมาในจิตให้มีการปรับสมดุลตรงนี้ได้
อืมเจ้าค่ะ
นะ สติเนี่ยสำคัญมากคุณใจสติเนี่ย นะ
เจ้าค่ะ ก็คือความระลึกได้นะเจ้าค่ะ
ใช่
ที่ เอ่อ หมายถึงระลึกตัวทั่วพร้อมอยู่ตลอดเวลา ใช่ไหมเจ้าค่ะ
ใช่ใช่ใช่
เจ้าค่ะ
แล้วก็เวลาที่เรามีสติคือความระลึกระลึกได้ นะระลึกได้ระลึกได้จากอะไร นะเราจึงต้องพูดตรงนี้ว่าแทนที่จะให้จิตของเราเนี่ยไปอยู่ในแดนที่ลบแดนที่เป็นอกุศลอย่างน้อยคุณยังมีที่ตั้งที่ระลึกถึง นะที่ตั้งที่ระลึกถึงก็คือลักษณะของดึงจิตกลับมานะพระพุทธเจ้าอธิบายคำว่าสติเนี่ยแปลว่าการระลึกถึงสิ่งที่ทำจำคำที่พูดแล้วแม้นานได้ อย่างกรณีคุณเตือนใจจำทางกลับบ้านได้
อืมเจ้าค่ะ
นะท่านฟังจำหน้าแม่ได้ หรือว่าใคร เรื่องราวในอดีตได้จำได้ระลึกได้ตรงนี้นั่นคือลักษณะของสติแล้ว
เจ้าค่ะ
นะในขณะเดียวกันสติที่พระพุทธเจ้าตรัสถึงในที่นี้ก็คือสัมมาสตินั่นเอง นะสัมมาสติก็คือระลึกถึงอะไร นะระลึกถึงกายเรานั่นเอง นะระลึกถึงกาย นะระลึกถึงเวทนาในกายก็ได้ หรือเวทนาในจิตก็ได้ ระลึกถึงจิตก็ได้ระลึกถึงธรรมะก็ได้ นะระลึกถึงเรื่องอะไรสักเรื่องใดเรื่องหนึ่งในสี่เรื่องนี้ นะชื่อว่าจิตคุณได้รับการรักษาละ นะถ้าจิตตรงนั้น นะยังมีที่ตั้งที่ระลึกถึงบางทีมันอาจจะหดหู่ไปขี้เกียจไป อย่างน้อยมันยังระลึกได้มีที่ตั้งที่ระลึกถึงอยู่ ถ้าจิตตรงนั้นมันฟุ้งซ่านไปแล้วบ้าบอคอแตกเกิดขึ้นมาฟุ้งซ่านคิดไปนั่นนี่นู่น อ้าวอย่างน้อยยังมีที่ตั้งที่ระลึกถึงเราจะรู้ว่าโอ้โอ้มันมันไปแล้วมันไปแล้วเราจึงต้องคอยปรับตรงนี้ นะสติเนี่ยต้องเป็นตัวที่ที่สำคัญที่จะให้เราคอยปรับได้
ค่ะ เจ้าค่ะ ทีนี้สิ่งที่พระอาจารย์ไพบูลย์ได้เมตตา อ่า เล่ามานี้นะเจ้าค่ะ ก็ อ่า ถ้าโยมจะสรุปก็คือว่า น้องท่านนี้ค่ะ ก็คงจะต้องนำ อ่า เกี่ยวกับเรื่องของการ อ่า ปรับตัวเองนะเจ้าค่ะ โดยใช้สติให้มากยิ่งขึ้น เพราะว่าก็คือโพชฌงค์ทั้งเจ็ดที่ ที่พระอาจารย์ได้ ได้เล่ามาเนี่ยเจ้าค่ะ เพราะเป็นหนทางที่
ใช่
หรือว่าเป็นองค์ประกอบที่จะทำให้ไปสู่วิมุตติก็คือไป อ่า ถึงนิพพานอะไรต่างๆได้ใช่ไหมเจ้าคะ
ใช่ใช่ใช่
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ทีนี้สติที่เราจะได้มาเนี่ยก็คือจะเจริญสติปัฏฐานสี่ทำได้ยังไง พระพุทธเจ้าก็ตรัสถึง อานาปานสติ ถ้าเรามีอานาปานสติคือสติในลมหายใจ ชื่อว่าสติปัฏฐานสี่ก็เจริญละ สติปัฏฐานสี่เจริญตรงนั้นคือสตินะสติตัวเนี้ยจะทำไอ้เจ้าโพชฌงค์ทั้งเจ็ดอันอื่นๆให้เกิดขึ้นมาตั้งแต่สติสัมโพชฌงค์ธรรมวิจยสัมโพชฌงค์ไล่ไปไล่ไป
เจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้นเราทำบ่อยๆทำบ่อยๆทำบ่อยๆในที่นี้เนี่ยคือไม่ใช่ว่าทำทำผิดให้มันบ่อยๆทำผิดบ่อยๆนี่ไม่ดีแน่
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
นะแต่พยายามทำถูกให้มันบ่อยๆนะคือพยายามทำให้ถูกอะทำบ่อยๆตรงนั้น แต่ทีนี้มันทำถูกทำผิดบ้างเราอย่าไปกังวลมันมากนะคือให้ทำอย่างน้อยให้ทำทำให้เจริญ
เจ้าค่ะ
นะเราก็พยายามทำให้ถูก ทีนี้ว่าถ้าเรามีความกังวลมากว่าฉันจะทำถูกไหมฉันจะทำได้หรือเปล่าอันนั้นมันก็เลยกลายเป็นเรื่องที่เราอาจจะไม่ทำไปมีความกังวลไป
เจ้าค่ะ
นะก็เป็นจิตฟุ้งซ่านไปนะถ้าเราจะไม่ทำเราก็จิตเกียจคร้านไปนะมันต้องต้อง
อืมเจ้าค่ะ ต้องปรับเอง
กลางๆอ่าใช่มันต้องปรับเราไงก็คือต้องทำให้เจริญตรงนี้พระพุทธเจ้าใช้คำนี้ว่าทำให้เจริญนะในกรณีนี้เราทำยังไงเราดูกิจวัตรของเราเราตรวจสอบมาเลยตั้งแต่เรื่องศีลของเราเราดีหรือยัง
เจ้าค่ะ อืมเจ้าค่ะ
อย่างคนที่ปฏิบัติตามศีลเนี่ยนะคุณเตือนใจถ้าถ้าคนที่รักษาศีลห้าได้เป็นปกติเลยดีมากเป็นปีสองปีไม่ขาดเลยเนี่ยมันยังดีกว่าคนที่รักษาศีลห้าได้แค่ไม่กี่วัน เข้าใจไหม
เข้าใจเจ้าค่ะ
คนที่บางทีรักษาศีลห้าไม่ได้รักษาได้ศีลได้สี่ข้อเอ้าสี่ข้อเนี่ยก็ยังดี คนรักษาศีลสี่ข้อได้ตลอดเนี่ยก็ยังดีกว่าคนรักษาศีลสี่ข้อได้บ้าง อ่าทีนี้ถ้าคุณรักษาศีลห้าข้อได้บ้างจะให้ดีขึ้นไปคือคุณรักษาศีลห้าข้อได้ตลอดอย่างเงี้ยนะ
เจ้าค่ะ
รักษาศีลห้าข้อได้ตลอดก็ยังไม่สู้คนที่รักษาศีลแปดได้บ้าง นะคนรักษาศีลแปดได้บ้างบางวันบางเวลา ก็ยังไม่สู้คนที่รักษาศีลแปดได้ตลอด อย่างเงี้ย
เจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้นเราตรวจสอบศีลของเราดู
เจ้าค่ะ
นะว่าศีลของเราเนี่ยมันตลอดไหมมันสมบูรณ์บริบูรณ์หรือยังอย่างเงี้ยนะ
เจ้าค่ะ
เราไล่มาตั้งแต่ศีลของเราเป็นยังไง นะ มีที่ด่างที่พร้ายตรงไหนไหม นะมีจุดไหนที่เราจะปรับแก้ได้ไหมมีผู้รู้ที่เขาใคร่ครวญแล้วจะติเตียนเราด้วยศีลได้หรือเปล่าอันนี้เป็นสิ่งที่ที่ผู้ที่ต้องการประพฤติพรหมจรรย์ผู้ที่ต้องการบรรลุหลุดพ้นเนี่ยควรจะพิจารณาเนืองๆนะ
เจ้าค่ะ
นะว่าตัวเราเองติเตียนเราด้วยเรื่องศีลได้หรือเปล่านะมีผู้รู้คนอื่นเขาติเตียนเราด้วยเรื่องศีลได้หรือเปล่าอย่างเงี้ย
เจ้าค่ะ
มีสิ่งใดไหมเรื่องกายวาจาอย่างอื่นที่เราต้องทำให้ดียิ่งขึ้นไปกว่านี้ นะกายวาจานี่คือเรื่องศีลอยู่แล้วนะ
เจ้าค่ะ
อ่าแล้วก็ตัวเองเป็นคนเลี้ยงง่ายหรือยัง นะเป็นเป็นคนเลี้ยงง่ายยังอยู่ง่ายๆกินง่ายๆหรือยัง นะเรื่องการกินล่ะคุณประกอบตนอยู่ในความเป็นผู้มีท้องอันพร่องหรือเปล่า นะกินจบแล้วเนี่ย พอแล้วอิ่มแล้วเนี่ยยังมีช่องว่างเหลืออยู่ในท้องบ้างไหมอันนี้ต้องพิจารณาดู
เจ้าค่ะ
นะสามเราฟังธรรมะอยู่เรื่อยๆหรือเปล่านะเราเป็นผู้ได้ง่ายได้โดยไม่ยากได้โดยไม่ลำบากซึ่งธรรมกถาเหล่านี้ไหมฟังธรรมอยู่เรื่อยๆเรื่องให้ปรารภความเพียรเรื่องให้ปรารถนาน้อยเรื่องให้อยู่สันโดษเป็นต้น นะ อ่าแล้วก็ต้องพิจารณาอีกว่า เราเป็นผู้ยินดีในเสนาสนะอันสงัดหรือเปล่า คุณดูการละเล่นอันเป็นค่าศึกแก่กุศลธรรมไหมบางคนอยู่บ้านหลีกเล่นอยู่แต่เปิดทีวีอย่างเงี้ยนะ
<chuckles> เจ้าค่ะ
เปิดทีวีมันก็เหมือนกับว่าอายตนะอ่ามันก็
รบกวนเจ้าค่ะ
ถูกเปิดละแผลเราเวอะละแผลเราเวอะละ
เจ้าค่ะ แต่น้องคนนี้ก็ปิดเลยนะเจ้าค่ะ
เราก็ต้อง
ไม่ดูไม่อะไรทั้งสิ้น บอกไม่อยากฟังวิทยุ
อ่า
ไม่อยากดูทีวี อะไรอย่างเงี้ยเจ้าค่ะ
อ่าแล้ว
อยากนั่งสมาธิอย่างเดียวเจ้าค่ะ
อ่าแล้วฟังธรรมะด้วยไหมอ่านหนังสือธรรมะหรือเปล่าถามว่าตรงนี้สมดุลกันกับเวลาที่เราปฏิบัติไหมคือบางคนสวดมนต์อยู่นะแต่ว่าเลิกล้างการหลีกเร้นอย่างนี้ก็ไม่ดี
เจ้าค่ะ อืมเจ้าค่ะ
นะสวดมนต์ก็ได้นะนั่งสมาธิก็ได้แต่ว่าตัวเองต้องไม่เลิกล้างการหลีกเร้นการปฏิบัติอย่างนี้ของเรา
อืมเจ้าค่ะ
นะในในขณะเดียวกัน นะเราทำตรงนี้แล้วเอาจิตเรามีนิวรณ์ไหมเราก็ไล่ขึ้นมาเอ๊ะการนอนของเราเป็นยังไงคุณตอนนอนเนี่ยช่วงเวลาที่พระอาทิตย์ไม่อยู่บนหัวเนี่ยคุณนอนมากกว่าตื่นหรือตื่นมากกว่านอน นะที่พระเจ้าแนะนำก็คือว่าคุณต้องนอนน้อยกว่าตื่นนะช่วงเวลาที่คุณตื่นลุกขึ้นมาเนี่ยต้องมากกว่าช่วงเวลาที่คุณนอนเอนกายนอนนะ ในช่วงนี้คือช่วงตอนกลางคืนนะ
เจ้าค่ะ
แล้วเรื่องการมีสติในการนอนล่ะทำได้ไหม หรือบางทีรู้สึกตัวแล้วลุกขึ้นเลยหรือเปล่าพวกนี้จะช่วยได้หมดเลย จะช่วยได้หมดทำให้จิตของเราเนี่ยเข้าสู่สมดุลได้
เจ้าค่ะ
นะเราค่อยๆปรับตัวของเราไป
เจ้าค่ะ
นะการมีสติเนี่ยจะช่วยได้มากทีเดียว
เจ้าค่ะ
อืม
เอ่อ มีเวลาเหลืออยู่ในรายการนะเจ้าค่ะ โยมอยากจะขออนุญาตนำคำถามหรือว่าข้อสงสัยของน้องอีกคนหนึ่ง ซึ่ง ซึ่งรู้จักกันนะเจ้าค่ะ ก็บอกว่าน้องคนเนี้ยพอคุยกันแล้วเนี่ย เขาบอกว่าเขาเนี่ยอยากไปปฏิบัติธรรมเหมือนกัน แต่เขาเนี่ยนั่งสมาธิไม่ได้เจ้าค่ะ พอบอกพอเวลานั่งสมาธิทีไรเนี่ยรู้สึกเหมือนกับตัวเนี่ยจะหงายไปข้างหลังอะเจ้าค่ะ
อืม
แบบเหมือนกับจะหมดลมหายใจแบบจะตายล้มไปตายหรือว่าหมดขาดใจอย่างเงี้ยเจ้าค่ะ
อ๋อ
เขาก็เลยบอกว่าเหมือนกับว่าเขาเนี่ยเป็นอย่างนี้ทุกครั้งเลยเจ้าค่ะที่ทำสมาธิก็เลยฝากมากราบนมัสการเรียนถามพระอาจารย์ว่าอันนี้มันเกิดขึ้นจากอะไร
<laughs>
แล้วก็ตัวเขาเองเนี่ยบอกว่าเหมือนกับเขายังไม่มีบุญมากพอเจ้าค่ะที่จะปฏิบัติตรงนี้ได้
อ๋อ
อันนี้พระอาจารย์จะจะเมตตาที่จะเฉลยอย่างไรบ้างเจ้าค่ะ ชี้แจงเจ้าค่ะ
อืมอืม
นิมนต์เจ้า
อ่าอันดับแรกแก้ไปทีละประเด็นสมมติว่าถ้าเราบอกเรานั่งไม่ได้
เจ้าค่ะ
เอานั่งไม่ได้ก็ไม่เป็นไรคุณคุณยืนได้ไหม เอายืนทำก็ได้นะเพราะมันเป็นเรื่องของจิต
เจ้าค่ะ
เอาคุณยืนไม่ได้คุณเดินได้ไหม เอาคุณเดินจงกรมเดินไปเดินมาได้ไหมอันนั้นก็เป็นรูปแบบการปฏิบัติอันหนึ่งเหมือนกันอย่างเงี้ยนะ
อืมเจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้นมันไม่จำเป็นว่าจะต้องนั่งหลับตาอันนี้เราต้องเข้าใจกันอันดับแรก
เจ้าค่ะ
อ่าสองแล้วในชีวิตประจำวันคุณล่ะ คุณไม่ได้นั่งสมาธิใช่ไหมไม่เป็นไรแต่ว่าคุณด่าว่าคนอื่นไหมคุณรักษาศีลคุณได้เรียบร้อยไหมคุณมีเมตตากับคนรอบข้างหรือเปล่าคุณมีความอดทนหรือไม่ นะคุณมีเมตตาจิตมีความรักใคร่เอ็นดูหรือไม่ นะถ้าเราทำตรงนี้ไปเราทำตรงนี้ไปตรงนี้เป็นการสร้างบุญของเราตลอดเวลาอยู่ละ นะเราจะด่าเขาวันนี้ฉันไม่ด่าแล้วกันฉันฉันพูดดีๆอ่ะวันนี้ฉันพูดดีๆวันนี้มีคนมากวนใจจะคิดไม่ดีคิดไม่ดีกับมันเออฉันคิดดีๆก็ได้ฝืนความคิดทางต่ำอ่ะอย่างเงี้ยบุญคุณเกิดทันที
เจ้าค่ะ
ใช่ไหมบุญคุณเกิดทันทีแล้วคุณให้ทานด้วยหรือเปล่าแต่ถ้าตรงไหนเรายังคิดว่าเรายังทำไม่ได้เนี่ยเราไปทำตรงอื่นก่อนมีให้ทำตั้งเยอะแยะ
อืมเจ้าค่ะ
นะศีลเราดีหรือยังก็อย่างที่ว่า ใช่ไหมเราทำไปทำไปเนี่ย พวกเนี้ยจะเป็นตัวสนับสนุนให้ เราปฏิบัติได้ทุกรูปแบบ นะคือเราควรจะต้องมีความยืดหยุ่นในการปฏิบัตินะคุณเตือนใจ
เจ้าค่ะ
อ่าไม่ใช่ว่าเฉพาะรูปแบบการนั่งอย่างเดียวถ้าเรานั่งไม่ได้เราก็เปลี่ยนไปทำอย่างอื่นก็ได้แต่ถ้าคุณคุณไม่ได้มันต้องมีสักอันใดอันหนึ่งที่ได้เอ้า
อืมเจ้าค่ะ
นะถ้าเผื่อว่าเราไม่ได้เลยมันมันไม่ใช่แล้วเรามีบุญอยู่ คุณมีบุญมากนะถึงได้เกิดมาเป็นคนได้
เจ้าค่ะ
ใช่ไหมไม่งั้นก็จะเป็นสัตว์เดรัจฉานหรือว่าเป็นอย่างอื่นไปแล้วแต่แต่เรามีบุญมากแล้วที่เราได้เกิดมาเป็นคนเป็นสิ่งที่ยากมากแล้ว นะเราก็ยังได้มีคำสอนพระพุทธเจ้าอยู่ด้วย
เจ้าค่ะ
นะยิ่งยิ่งยากขึ้นไปอีกเพราะเราได้ขนาดนี้แล้วเนี่ย ถ้าเราจะมาคิดว่าเออตัวฉันเองมันบุญน้อยวาสนาน้อย นะทำไม่ได้หรอก อันนี้คุณไม่มีทางได้แน่นอนเพราะว่าอันนี้เป็นมานะอย่างหนึ่ง
ค่ะ
มานะที่เรียกว่าคิดว่าตัวเองต้อยคิดว่าตัวเองต่ำต้อยคิดว่าตัวเองไม่ดี นะก็เรียกว่าอตินิปาตะคือการสำคัญตนว่าเลว
เจ้าค่ะ อืมเจ้าค่ะ
นะถ้าเราสำคัญตนว่าเราเลวแหมมัน มันก็ทุกคนก็มีกิเลสอ่ะคนที่ยังหมดไม่หมดกิเลสอ่ะนะ ก็ยังมีกิเลสอยู่เพราะฉะนั้น มันก็จะจิตมันก็จะแปรปรวนเป็นบ้าเป็นหลังเป็นบอไปตามอำนาจกิเลสมันก็ธรรมดา
เจ้าค่ะ
เราจะดัดมันยังไงเราจะแก้ไขยังไงนี่คือหนทางมันไม่ใช่ว่าการนั่งสมาธิอย่างเดียว นะศีลด้วย นะการให้ทานด้วย นะการเดินก็ได้นะการฟังธรรมะก็ช่วยได้ตรงนี้จะช่วยเพิ่มบุญเราได้หมดเลย นะ
เจ้าค่ะ
เราอย่าไปคิดว่าเราทำไม่ได้ไม่ใช่ นะคนที่ทำไม่ได้เอาต่อให้คุณทำอนันตริยกรรมมานะฆ่าพ่อฆ่าแม่ทำส่งให้แตกกันอย่างพระเจ้าอาชาติศัตรูอย่างเงี้ยทำอนันตริยกรรมตัวเองไม่ได้บรรลุเป็น อริยบุคคลขั้นใดขั้นหนึ่งก็ตาม นะเพราะว่ายังต้องไปใช้กรรมก่อนอย่างเงี้ยนะ
เจ้าค่ะ
คือคือถ้าเราไม่ได้ทำอนันตริยกรรมเนี่ย แหมยังไงมันก็มันน่าจะได้นะแต่มาว่านึกออกไหม
เจ้าค่ะ
ถ้าเรามีศรัทธา
เจ้าค่ะ
มีความเพียร มีสติอยู่บ้างเนี่ยยังไงมันก็จะต้องได้ไม่รูปแบบใดก็รูปแบบหนึ่งนะ
อืมเจ้าค่ะ
ต่อต่อให้อย่างพระเจ้าชาติศัตรูอย่างเงี้ยทำอนันตริยกรรมมานะท่านก็ไม่ได้ว่าเลิกล้างการหลีกเร้นท่านก็คือหมายว่าท่านก็ยังมีศีลอยู่ยังสนับสนุนทนุบำรุงในเรื่องของการทำสังคายนานะเป็นผู้อุปถัมภ์พระเจ้าพระสงฆ์ให้ทานอยู่ก็ไม่เว้นนะเพราะว่าตรงนี้มันก็ยังเป็นการสร้างบุญบาปก็ส่วนบาปไปนะถ้าเราคิดว่าเราเป็นคนบาปเราเป็นคนมีบาปนะมันก็ส่วนบาปไปอันนั้นเราก็ต้องได้รับก็รับไปแต่อย่าไปย่อท้อในการที่เราจะสร้างบุญอย่าไปย่อท้อในการที่เราจะทำบุญแล้วทำจิตให้บริสุทธิ์คือไม่ใช่ว่าบื้อๆทำบุญไปอย่างเดียวนะไม่ใช่งั้นแต่เราต้องเห็นว่าบุญเนี่ยก็ต้องเป็นสิ่งที่เราละด้วยเหมือนกัน
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ อืมเจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
นั่นคือบุญเนี่ยดีอยู่แต่อย่าไปยึดในบุญเพราะยึดแล้วมันจะมันจะเจ็บ
เจ้าค่ะ
นะเราก็ต้องเห็นว่าบุญเนี่ยเราก็ต้องละเหมือนกันวางเหมือนกัน นะเห็น
จะเจ็บยังไงเจ้าค่ะพระอาจารย์เจ้าค่ะโยม
อ่าเพราะว่ามันจะพาเราไปเกิดได้
เจ้าค่ะ อืมเจ้าค่ะ
อ่าบุญมันก็หมดได้ นะบุญมันก็เปลี่ยนแปลงไปเป็นอย่างอื่นได้
อืมเจ้าค่ะ
ละอกุศลเจริญกุศลทำจิตให้บริสุทธิ์สามขั้นตอนใช่ไหมละอกุศลก็คือว่าทำไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์พวกนี้นะสร้างกุศลสร้างบุญสร้างบุญตรงนี้ก็คือว่าเช่นเราเจริญสติเจริญสมาธิมีปีติพวกนี้คือการทำสร้างกุศลทำจิตให้บริสุทธิ์คืออะไรก็คือเห็นสิ่งทั้งหมดเนี่ยไอ้บุญกุศลสติก็ตามสมาธิก็ตามเนี่ยเห็นว่ามันไม่เที่ยง
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
นะเห็นว่ามันไม่จีรังยั่งยืนเนี่ยปล่อยวางซะนั่นคือทำจิตให้บริสุทธิ์นะแม้แต่บุญเราก็ไม่ยึดถือตรงนี้ถึงจะถูกต้อง
เจ้าค่ะ อืมเจ้าค่ะ เจ้าค่ะ ค่ะท่านผู้ฟังคะท่านได้รับฟังพระอาจารย์ไพบูลย์อภิปุโน พระอาจารย์ผู้อำนวยการหลักสูตรปฏิบัติธรรมหลีกเล้นตามพุทธโอษฐ์แบบปิดวาจาของวัดป่าดอนไหโศกตำบลดอนไหโศกอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีได้เมตตาที่จะ ชี้แจงแสดงธรรมและก็ตอบปัญหาของน้องที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการปฏิบัติธรรมอย่างที่เดนได้หยิบยกมาเรียนถามในวันนี้คิดว่าเป็นประโยชน์ความรู้แก่ท่านผู้ฟังมากทีเดียวนะคะ แล้วก็คิดว่าหลายท่านก็คงจะได้รับทราบ ในธรรมะของพุทธองค์มากยิ่งขึ้นแล้วแล้วก็คงจะมีความเพียรมีความสติที่จะปฏิบัติธรรมเดินทางไปในทางที่ถูกที่ควรกันต่อไปนะคะค่ะเวลาในเช้าวันนี้หมดลงแล้วค่ะท่านผู้ฟังคะก็คงจะต้องนำท่านผู้ฟังกราบนมัสการขอบพระคุณและกราบนมัสการลาพระอาจารย์ไพบูลย์อภิปุโนพร้อมพระเดชพระคุณหลวงพ่อดรสะอาดทิโตภาโสท่านเจ้าอาวาสวัดป่าดอนไหโศก ของอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีเพียงแค่นี้นะคะพรุ่งนี้เช้ามารับฟังรายการธรรมรับอรุณพบกับพระอาจารย์ไพบูลย์อภิปุโนเหมือนเช่นเคยค่ะซึ่งท่านก็คงจะได้มีเรื่องราวธรรมะดีๆมาเสนอท่านผู้ฟังได้รับฟังทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยเหมือนเช่นเคยนะคะสำหรับตัวเดนเองก็จะมาพบกับท่านผู้ฟังในวันเสาร์อาทิตย์หน้านะคะกราบนมัสการและกราบขอบพระคุณเจ้าค่ะพระอาจารย์เจ้าค่ะ
เชิญพาน
สาธุเจ้าค่ะ
ติดตามรับฟังรายการธรรมะรับอรุณได้เป็นประจำทุกวัน ตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกาถึง ห้านาฬิกาสามสิบนาที ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ เอฟ เอ็ม เก้าสิบสองจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ และ เอ เอ็ม แปดร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโลเฮิรตซ์